นะคะ มีคุณเพชรรัตน์ฝ่ายศึกษาวิชาค่ะ ถามมาจากทาง YouTube นะคะ
อืม
ถามคุณหมอมาว่าไม่เห็นเมื่อกี้เห็นคุณหมอพูดเรื่องฝีนะคะ
ครับ
ก็ทำบอกว่าเป็นฝีที่แคมขวา แต่ว่าหัวมันแตกออกมาแล้วค่ะ ต้องรักษายังไงต่อคะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะเราเจอบ่อยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่เจอ ปกติอวัยวะเพศเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ส่วนไหนเนี่ยเส้นเลือดไปเลี้ยงเยอะมากแล้วก็
ค่ะ
บริเวณนี้บางทีเป็นที่อับชื้นบางทีติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเป็นหนองเนี่ยเรารีบรักษาเนี่ยมันจะหายเร็วมาก นะครับเพราะเส้นเลือดไปเลี้ยงเยอะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่รีบรักษามันก็จะ บวมเป่งเลยคราวนี้กลายเป็นแบบมากมายเลยคราวนี้เวลารักษาปวดหัวเหมือนกันก็แบบต้องทำแบบที่ว่านั้นเหมือนกันแต่ว่าการรักษาจะยุ่งยากเพราะว่ามันกินลึกเข้าไปลึกใช่ไหมเราก็ต้องล้างอาจจะล้างด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อะไรเงี้ยซึ่งเป็นหน้าที่ของหมอเขาทำแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะดูแลยุ่งยากเพราะฉะนั้นเนี่ย รีบไปแต่เนิ่นๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันรักษาง่าย แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้มันกลายเป็นเรื่องยุ่งยากเพราะฉะนั้นบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยเส้นเลือดไปเลี้ยงเยอะทั้งนั้นเท่ากับใบหน้าเราเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นอะไรเราไปนิดหน่อยมันก็ ไปโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้นะครับหมอทุกคนเขามีความรู้หมด
ค่ะ แต่ถ้ามันแตกออกมาแล้วงี้คือเราต้องล้างแผลไหมคะหรือว่าให้เราไปก็ล้างน้ำทั่วไป
นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแผลเล็กๆนะเหมือนสิวเหมือนอะไรกินยาแก้อักเสบก็หายพวกไดคลอกซ่านะไดคลอกซ่า
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เราทำความสะอาดเองก็ได้แบบที่บอกก็คือส่วนที่เป็นแผลเนี่ยถ้าแผลเล็กๆเราก็เช็ดด้วยน้ำเกลือล้างแผลขอบแผลเราใช้แอลกอฮอล์
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าเราลักษณะว่ามันรู้สึกว่าเราตัวเราเองอะผมบอกให้ คนไข้เนี่ย จริงๆเวลาเราใช้สามัญสำนึกเนี่ยเราสามารถที่จะคล้ายๆหมอได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะเราตัวเราเองเราบอกเรารู้สึกว่ามันมากเกินกว่าความสามารถเราเนี่ย
ค่ะ
เรารีบไปเลยนะฮะดูแล้วมันเฮ้ย มันผิดปกติอะไรเงี้ย นะฮะ เราดูรู้แต่ถ้ามันเล็กๆนะแล้วเรากินยาแก้อักเสบ เราไปที่ร้านขายยาเราไม่มีตังค์เราไปที่ร้านขายยา
ค่ะ
เราปรึกษาเขาเภสัชเขามีความรู้ ปัจจุบันเภสัชมีความรู้เยอะนะที่ร้านขายยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ซื้อยาแก้อักเสบชนิดที่ดีหน่อยนะแป๊บเดียวก็หายนะครับแล้วก็ทำแผลอย่าลืมอย่าให้แผลสกปรก
ค่ะ อืม
นะครับ
พอทำแผลเสร็จแล้วก็ถ้ากังวลจริงๆก็ไปที่โรงพยาบาลกันนะคะให้พยาบาลทำแผล
ใช่ใช่ไปโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย
ให้เนาะ ค่ะ
ดีที่สุดถ้าเกิดว่าเราต้องการประหยัดนะครับต้องการประหยัด
ค่ะ